หลังจากค่ำคืนแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่อาร์เซนอลทำได้เพียงแค่เสมอกับผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกสองประตูต่อสองครับสุดสัปดาห์นี้ครับอีกหนึ่งรายการที่เราหมายมั่นปั้นมือและยังเป็นจ่าฝูงอยู่นั่นก็คือศึกฟุตบอล Premierleague อังกฤษครับจะลงทำการแข่งขันครับอาร์เซนอลจะเจอกับแอสตันวิลล่าที่เอมิเรตสเตเดียมนั่นเองครับคลิปนี้ก็เลยอยากชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับมาลองดูความพร้อมมาดูสถิติแล้วก็ลองทำนายคาดการณ์ผลการแข่งขันกันหน่อยครับว่าแล้วไปลุยพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่รักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันนะครับนะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาพูดคุยกันในคลิปนี้หน่อยนะครับ คลิปคุยก่อนเกมครับ เกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าในศึกฟุตบอล Premierleague อังกฤษนะครับ ซึ่งก็เข้มข้นเจ้มจนขึ้นทุกวี่ทุกวันนะครับ อาร์เซนอลยังเป็นจ่าฝูงอยู่ก็จริงนะครับ แต่ว่ารองจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลแต้มเท่านะครับ ห่างกันแค่ลูกได้เสีย แล้วก็อันดับสามนะฮะ ห่างกันแค่แต้มเดียวอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็เรียกว่ามีฟอร์มที่ค่อนข้างร้อนแรงกันทั้งสามทีมเลยนะครับใครพลาดเนี่ยเสียตำแหน่งแน่นอนนะครับหลุดวงโคจรได้ไม่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ทุกเกมต่อจากนี้ไปเลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีความพร้อมของทั้งคู่นะครับทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แอสตันวิลล่าที่ทั้งคู่เนี่ยเล่นเกมกลางสัปดาห์มาด้วยนะครับแล้วก็มีตัวผู้เล่นพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างนะครับมีสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองมุมนะครับมาฝากกันด้วยแล้วก็อยากชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมนะมาทายผลกันหน่อยชวนเลยคอมเมนต์เลยนะครับคุณคิดว่าอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่าครับใครจะได้สามคะแนนที่ต้องการอันนี้ไปนะครับจะเป็นอาร์เซนอลที่ล้างตาได้ไหมเพราะว่าเลกแรกที่เจอกันเนี่ยอาร์เซนอลพ่ายแพ้ไปนะครับที่บ้านของแอสตันวิลล่านะหรือว่าจะเป็นแอสตันวิลล่าที่ย้ำแค้นนะครับหรือว่าจะวัดวากันไปก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับและอย่าลืมกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับอ้อลืมบอกไปนะครับเดี๋ยววันนี้มีชวนไปงาน meeting ด้วยแล้วกันนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะเรารวมตัวกันดูฟุตบอลครับเดี๋ยวเชิญชวนเหล่า gunners มาดูบอลด้วยกันนะเดี๋ยวผมมาบอกรายละเอียดแล้วกันนะอ่ะมาที่เรื่องของความพร้อมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับจะเล่นกันวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับช่วงเวลาก็จะเป็น สี่ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True Vision เหมือนเดิมนะครับช่อง True Premier Football หนึ่ง แล้วก็ True Premier Football สอง นั่นเองนะครับนะก็สามารถที่ติดตามดูกันได้นะครับนะวันสงกรานต์เลยนะครับสิบสี่ เมษายนสงกรานต์เราเราไม่พักครับเตะบอลกันด้วยดูบอลไปด้วยนะครับผมเองก็จะไปสาดน้ำแล้วก็ไปดูบอลด้วยนะครับนะใครก็ดูไปเจอไปเจอกันตรงไหนยังไงก็ทักทายกันด้วยแล้วกันนะอ่ะแต่เรามาดูความพร้อมของทั้งคู่กันก่อนนะครับสำหรับอาร์เซนอลเจ้าบ้านครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บมีไหมมีนะครับเป็นแค่จูเลียนทิมเบอร์แค่คนเดียวแล้วนะครับที่เหลือต้องบอกว่าค่อนข้างพร้อมมากๆแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีการ rotation บ้างด้วยเหตุผลเรื่องโปรแกรมการแข่งขันที่มันค่อนข้างแน่นเอียดเลยนะครับนะผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับจะมีการพักตัวผู้เล่นบางตำแหน่งที่สำคัญ เพื่อที่จะไปลุยเลกที่สองกับไบเยิร์นมิวนิกต่อในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้เห็น การขยับสับเปลี่ยนตัวสำรองเนี่ยมาลงเล่นในเกมเกมนี้ด้วยนะครับอ่ะมาคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันเลยดีกว่านะครับเชื่อว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของดาบิดรายานะครับกองหลังสี่คนครับจะเป็นเบนจามินไว้ยืนขวาครับโทมิยาสุครับจะเป็นแบ็กซ้ายหรือโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกซึ่งถ้าให้ผมเลือกนะครับผมเลือก ซินเชนโกไว้ก่อนนะครับนะผมเชื่อว่าน่าจะอยากเล่นเกมรุกแล้วก็ปิดเกมให้ได้ภายตั้งแต่ครึ่งแรกไปเลยนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นวิลเลียมซาลิบ้ากับกราเบลมากาเยสครับกองกลางเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าต้องมีพักแน่นอนนะครับแต่ว่าลองมาดูว่าหวยจะไปพักที่ใครนะครับซึ่งนะครับถ้าให้ผมคาดเดานะผมคิดว่าวันนี้โทมัสปาเตจะเป็นตัวจริงนะครับนะพี่พี่ใหญ่ของเราเนี่ยจะได้ลงสนามเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงก่อนนะครับคนที่จะได้พักเนี่ยผมคิดว่าไม่มาตินเอเดการ์ดก็เดคเคนไรส์นะครับซึ่งถ้าให้ผมเลือกนะถ้าให้ผมเลือกเดานะผมคิดว่าพักเดคเคนไรส์นะครับหรืออาจจะแบบลงเล่นไปก่อนแล้วถูกเปลี่ยนออกทีหลังอะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าพักเดคเคนไรส์จริงเนี่ยครับมีสอง choice ให้เลือกหนึ่งก็คือใช้ทางด้านของเอมิลสมิธโรซึ่งผมอยากให้เป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นมาตินเอเดการ์ดเป็น playmaker นั่นเองแล้วถ้าเกิดสมมติสกอร์มันขาดนะครับทั้งโอเดการ์ดทั้งตัวจริงบางคนเนี่ยอาจจะได้พักในเกมนี้ด้วยนะครับส่วนแนวรุกผมเชื่อว่าคายฮาแว็กซ์จะเป็น false nine ครับส่วนขวาจะเป็นบูโกโยซาก้าฝั่งซ้ายจะได้ทีของเลียนโดทอสซาจะมาเป็นตัวจริงในเกมเกมนี้พักกราเบรียลมาตินเนลลี่นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าสมมติผลการแข่งขันมันดีเข้าตาเนี่ยทั้งฮาแว็กซ์ทั้งบูโกโยซาก้าน่าจะได้พักตามมาในช่วงครึ่งหลังด้วยเหมือนกันครับไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับนะฮะลูกทีมของอูไนเอเมรี่ครับโอ้โหเรียกว่าไม่พร้อมเพียบเลยนะครับมีคนที่ไม่สามารถลงเล่นเกมนี้ได้หลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแรมซี่นะครับนะจาคอบแรมซี่นะที่เป็นดาวรุ่งอังกฤษนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับนะฮะไมตี้แคลชนะครับบูเอนเดียนะครับเทลอนมิงส์ลองเล่นะครับแล้วก็คนที่ติดโทษแบนอย่างดักลาสลุยครับก็ไม่พร้อมลงเล่นเกมนี้ด้วยเหมือนกันนะโอ้โหมีแบบ หก เจ็ด แปด ตัวเลยนะครับที่จะไม่พร้อมของทางฝั่งแอสตันวิลล่านั่นเองครับทำให้หน้าตาสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับนะก็ใกล้เคียง สี่ สอง สาม หนึ่ง แหละนะครับก็เรียกว่าเป็น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ก็แล้วกันนะ ผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านมาร์ติเนสนะอดีตเด็กเก่าอาร์เซนอลเรานี่แหละนะครับกองหลังเนี่ยครับสี่คนจะใช้ทางด้านของ คอนซ่านะครับถากไปยืนริมเส้นนะครับแล้วก็มีลูกดีนยืนยืนฝั่งซ้ายนะครับคาร์ลอสจับคู่กับเปาตอเลสนะครับแล้วก็คู่เซนตรงกลางมิดฟิลด์ตัวรับนะครับจะใช้ทางด้านของแม็กกินครับกับตีมองนะครับตีเลมองครับขออภัยตีเลมองนะครับแล้วก็จะมีตัวทำเกมเป็นโรเจอร์ครับยืนริมเส้นนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีโรบูนัมนะครับอันนี้ผมคาดการณ์นะไม่รู้ว่าจะตรงหรือเปล่านะครับมีไบเล่คนหนึ่งที่จะเป็นตัวจี๊ดจ๊าดยืนริมเส้นก็ได้ยืนหน้าต่ำก็ได้แล้วโอเลวัตกินส์จะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านั่นเองนะครับนะเชื่อว่าลูกทีมของอูไนเอเมรี่หน้าตาผมคิดว่าเพี้ยนจากนี้ไม่เกินสองตำแหน่งนะครับนะน่าจะประมาณนี้นะครับ แอสตันวิลล่าสถานการณ์ของพวกเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับในศึกฟุตบอลยุโรปเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งไปชนะลิวมานะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าความมั่นอกมั่นใจมีแต่สิ่งที่ไม่มีคือความฟิตครับเพราะว่านักเตะเองเนี่ยก็เรียกว่าต้องใช้ชุดเดียวกันกับที่เล่นเมื่อกลางสัปดาห์นี่แหละผมว่า rotation ได้ก็ไม่มากนะครับแล้วแถมมีตัวไม่พร้อมอยู่เยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้เรื่องความเหนื่อยล้าเนี่ย อาจจะรบกวนนะครับลูกทีมของอูไนเอเมรี่นะครับทำให้แอสตันวิลล่าวันนี้เนี่ยไม่ไม่คึกคักเท่าที่ควรในความเห็นผมนะไม่คึกคักเท่าที่ควรนะนะแต่ว่าก็ความมั่นใจนะมีแน่นะครับไปดูเรื่องของอันดับตารางคะแนนก่อนก่อนจะไปดูสถิติกันนะครับอันดับตารางคะแนนครับแอสตันวิลล่าเนี่ยนะครับทีมเยือนครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ห้านะครับมีหกสิบคะแนนนะครับเล่นมาสามสิบสองเกมนะถือว่าโอเคเลยนะครับนะก็มีคะแนนนำอันดับหกอยู่พอสมควรนะครับนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะพวกเขาหมายมั่นปั้นมือที่อยากจะทำอันดับไปติด top four นะเพื่อที่จะได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือยูโรปาลีกนะครับถ้าซึ่งแนวโน้มปีนี้เนี่ย Premierleague อังกฤษเนี่ยอาจจะได้ทีมไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกถึงห้าทีมด้วยกันนะถ้าได้ถึงอันดับห้าเนี่ยผมว่าแอสตันวิลล่าโอเคเลยนะครับด้วยคะแนนที่ห่างกับอันดับหกเยอะนะครับทำให้การโฟกัสเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไปอยู่ในฟุตบอลถ้วยนั่นก็คือฟุตบอลยุโรปมากกว่า Premierleague นะในความเห็นผมส่วนตัวนะแล้วก็แอสตันวิลล่าปีนี้ผลงานแข็งแกร่งจริงๆครับภายใต้การทำทีมของอูไนเอเมรี่ครับไปดูสถิติกันเลยดีกว่าครับสถิติของคู่นี้นะครับนะน่าสนใจครับเพราะว่าเจอกันห้าเกมหลังสุดเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเป็นฝ่ายชนะสี่ครั้งครับแอสตันวิลล่าชนะครั้งหนึ่งครับซึ่งไอ้ครั้งหนึ่งที่ชนะเนี่ยก็คือเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแหมวันนั้นนี่เรียกว่าโคตรละ top form ครับสำหรับทีมแอสตันวิลล่านะครับแม็กกินทำประตูชัยตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับช่วงนั้นน่ะถ้าจำกันได้เล่นในบ้านโหดมากตบทั้งซิตี้ตบทั้งอาร์เซนอลนะครับเราก็ไม่รอดนะครับแล้วทำอาร์เซนอลตุปัตติเปตุปัตตุเปในช่วงเดือนธันวาคมด้วยนะอ่ะแล้วก็เป็นเรื่องราวของก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนนี้ถือว่าอาร์เซนอลอยู่ในผลงานที่ดีและทีมที่แบบแบบผมทำผลงานดีในเลกแรกเนี่ยส่วนใหญ่เลกสองเนี่ยจะเจออาร์เซนอลตบแบบถล่มทลายเลยนะผมก็หวังว่าสุดสัปดาห์นี้จะเป็นเช่นนั้นนะอ่ะไปดูสถิติเรื่องของผลงานแต่ละทีมก่อนแล้วกันนะครับของอาร์เซนอลเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับห้าเกมหลังสุดครับพวกเขาชนะสามเสมอสองนะครับเสมอนี่ก็เสมอสองทีมใหญ่เลยนะเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับนะส่วนแอสตันวิลล่าครับทีมเยือนก็ถือว่าผลงานดีใช้ได้เหมือนกันนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับก็แตกต่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับถือว่าลูกทีมของอูไนเอเมรี่ฟอร์มใช้ได้ณเวลานี้ครับไปคาดการณ์เกมกันหน่อยแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้ครับอูไนเอเมรี่ค่อนข้างรู้ไส้รู้พุงอาร์เซนอลพอประมาณนะครับแต่ว่าด้วยความที่อาร์เตต้าทำทีมมาสักพักหนึ่งแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนักเตะชุดของอูไนเอเมรี่ที่เคยคุมอาร์เซนอลเนี่ยผมคิดว่าแทบไม่เหลือแล้วนะพวกโอบาเมยังพวกลากาเซตอะไรพวกนี้ไปหมดละนะครับเหลือไม่ไม่น่าเหลือแล้วด้วยซ้ำไปนะผมผมไม่ make sure เท่าไหร่แต่ผมคิดว่าแทบจะไม่เหลือละนะครับยุคของอูไนเอเมรี่กับอาร์เซนอลที่เป็นชุดปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่า อาร์เซนอลนะครับมีความมุ่งมั่นนะครับในเรื่องของการอยากได้ สาม คะแนนมากกว่าครับแล้วก็ประกอบกับการเล่นในเอมิเรตสเตเดียมนะครับก็จะมีเสียงพลังพิเศษนะครับทำให้อาร์เซนอลนี่พลังงานการวิ่งเนี่ยคึกเป็นม้าแน่นอน แต่เรื่องของความเหนื่อยล้าก็จะส่งผลกับอาร์เซนอลและรวมไปถึงภาวะพะวงในเรื่องของเกมกลางสัปดาห์ที่จะเจอบาเยิร์นมิวนิกที่เราต้องไปเยือนที่มิวนิกเมืองเมืองมิวนิกประเทศเยอรมันด้วยนะเพราะฉะนั้นการผมว่าใส่เต็มร้อยอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่ามันจะต้องมีเผื่อไว้ว่าเฮ้ยกูจะต้องพักผู้เล่นเพื่อที่จะไปรอเจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับมันจะทำให้อาร์เซนอลเร่งเกมตั้งแต่ช่วงวินาทีแรกเลยนะครับอาร์เตต้าคงจะกำชับลูกทีมว่ารีบทำให้เกมมันจบอย่างรวดเร็วยิงนำให้ไวยิงถล่มให้เร็วตั้งแต่ครึ่งแรกท่านนำ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ได้ทำไปเลยลูกนะครับเพื่อที่จะครึ่งหลังเนี่ยมีการสลับสับเปลี่ยน rotation เอาฟาบิโอวิเอร่าลงมาเอาเอ็ดดี้เอ็นเกเทียลงมาเอากาเบรียลเชซุสเอาคนนั้นคนนี้เนี่ยลงมาช่วยสลับสับเปลี่ยนในเรื่องของพละกำลังนะครับทำให้นักเตะเองเนี่ยจะได้เรียกว่ามีการพักหน่อยข้อดีของอาร์เซนอลหน่อยก็คือตอนนี้นักเตะเนี่ยเรียกว่าทยอยหายเจ็บกันกลับมาแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับมันก็เลยทำให้มีตัวเลือกในซุ้มมานั่งสำรองซึ่งมานั่งสำรองของเราเนี่ยก็เรียกว่าชื่อชั้นเนี่ยเป็นตัวจริงได้กันแทบจะทุกคนเลยก็ว่าได้นะผมก็เลยคิดว่าทำให้เกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลน่าจะเอาตัวรอดได้ไม่ยากนะครับและผมคาดการณ์ว่าแอสตันวิลล่าที่น่าจะโฟกัสในฟุตบอลยุโรปด้วยเช่นกันเนี่ยนะครับน่าจะไม่ไม่ไม่ใส่เต็มมากในเกมนี้นะครับเพราะว่าเขายังมีเกมกับริวรออยู่นั่นเองนะก็เชื่อว่าจะเป็นอาร์เซนอลครับที่สามารถเปิดบ้านคว้าสามคะแนนไปได้ผมคาดหวังว่าจะชนะในสกอร์ที่ถล่มทลายนะครับคิดว่า สามศูนย์ สี่ศูนย์ มีผมคิดแบบนี้เลยนะเพราะว่าเกมสุดสัปดาห์เนี่ยอาร์เซนอลมักจะทำผลงานได้ดีครับในเรื่องของ ความฟิตพร้อมเรื่องของการ ต้อนรับแขกจากบ้านเราอะไรแบบนี้แล้วก็เรื่องของบรรยากาศในการเล่น Premierleague เนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะน่าจะเอาตัวรอดแล้วก็คว้าสามคะแนนยึดจ่าฝูงต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ครับมีอีกมุมหนึ่งที่อยากเล่านะครับก็คือเรื่องของสถานการณ์การลุ้นแชมป์ Premierleague นะครับมาไปดูทีมอื่นๆบ้างว่าสุดสัปดาห์นี้เขาเป็นอะไรยังไงแล้วความน่าจะเป็นเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้นเดี๋ยวมาชวนดูบอลก่อนแน่นะครับอยากจะชวนทุกคนครับนะเหล่ากันเนอร์สครับที่อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียงครับมาชมมาเชียร์มาลุ้นไปพร้อมๆกันกับสามคะแนนสำคัญครับในเกมที่อาร์เซนอลจะต้องบุกไปเยือนเล้าไก่ครับนะฮะใช่แล้วครับอยากจะชวนทุกคนไปดูศึก North London Derby Match ครับระหว่าง Tottenham Hotspur กับ อาร์เซนอลครับ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ครับนะฮะใครที่อยู่อุบลหรือว่ากำลังจะไปอุบลหรือว่าอยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับมาดูบอลด้วยกันครับนะฮะ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ที่ร้าน Hang Out อุบลนะครับวิธีการลงทะเบียนเนี่ยนะครับก็ง่ายมากเลยครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้โพสต์นี้เลยนะครับก็ add มาที่ ไลน์ แอดมาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้หรือว่าจะ add มาที่ inbox มาที่แฟนเพจของคุยกันเนอร์สก็ได้นะครับก็จะมีทางเนี่ยผมไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีทีมงานของอุบลนะครับอาร์เซนอลอุบลนะครับมีน้องกอล์ฟมีน้องบ๊อบบี้มีหลายคนนะครับเราจะร่วมกันทำแล้วก็รวมไปถึงเดอะกั๊กฟุตบอลด้วยนะครับน้องกั๊กก็จะมา ดูฟุตบอลกับพวกเราด้วยนะครับรวมไปถึงเหล่ากันเนอร์สนะครับที่จังหวัดอุบลนะรวมตัวกันหน่อยมาแสดงพลังกันหน่อยครับนะฮะที่ร้านก็รองรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะก็มีจอยักษ์ให้เลยผมประสานงานเรียบร้อยนะครับทาง ที่ร้าน Hang Out ก็น่ารักมากนะครับสร้างจอใหญ่ๆเลยนะครับให้เราได้ดูกันแบบ แอล อี ดี แบบชัดๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปบรรยายเกมแบบเด็กอาร์เซนอลบรรยายกันลุยกันเอง talk กันเองนะครับแล้วก็เล่นเกมแจกของรางวัลมีกิจกรรมต่างๆนานาในวันนั้นด้วยนะก็อยากให้ลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับวิธีการลงทะเบียนนะครับกดไปที่ลิงก์นะครับแล้วก็จะเป็น Google Form นะก็คุณก็กรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะครับอยากจะไปกี่คนคุณก็พิมพ์ไปตรงนั้นได้เลยนะครับค่าลงทะเบียนคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี้ผมให้คืนเต็มจำนวนเลยนะครับไปถึงที่ร้านปั๊บจะมีคูปองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับแล้วคุณก็ไปใช้จ่ายในร้านได้เลยนะจะเดี๋ยวจะดื่มจะกินจะอะไรยังไงก็เต็มที่ตามมูลค่าที่คุณได้ได้ได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับนะก็มากันเยอะๆครับนะรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับแล้วก็จะได้เชียร์ไปพร้อมกันจะได้เฮไปพร้อมๆกันนะครับรับจำนวนจำกัดนะครับแค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนเท่านั้นนะครับเพราะว่า ผม ไม่ไม่เคยเป็นเกมเยือนออกไปต่างจังหวัดแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะจัดแต่ในกรุงเทพนะนะก็อยากจะเรียกว่าลองทดลองดูก่อนนะครับว่า work ไหมนะครับถ้า work นะครับอาจจะไปในหลากหลายพื้นที่นะครับแต่ว่าตอนนี้เอาอุบลก่อนนะครับใครที่อยู่อุบลแฟนอาร์เซนอลครับเรียนเชิญจริงๆครับมาดูฟุตบอลไปด้วยกันนะครับมาเฮไปด้วยกันนะครับมาร้องเสียงมาตะโกนไปพร้อมๆกันนะครับนะหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ inbox มาได้เลยหรือว่าที่ ไลน์ แอดก็ได้นะครับนะฮะหวังว่าจะเจอกันนะครับอีกมุมหนึ่งครับที่อยากจะชวนทุกคนคุยกันหน่อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการลุ้นแชมป์ Premierleague ครับในสุดสัปดาห์นี้อย่างที่ผมบอกมันเข้มข้นมากๆเลยแค่เจ็ดเกมเท่านั้นเองนะครับผมเล่าแบบนี้แล้วกันนะครับสถานการณ์ของ Premierleague เนี่ยตอนนี้อาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงก็จริงนะแต่ว่า คะแนนมันไม่ได้ห่างมากนะครับโดยเฉพาะรองจ่าฝูงเนี่ยแต้มเท่าเลยนะครับเรานำเขาแค่ประตูได้เสีย พลาดนิดเดียวเนี่ยนะครับเรียกว่าร่วงทันทีนะครับสัปดาห์นี้นะครับอันดับสามอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าครับจะต้องเล่นที่ เอ จี หัดสเตเดียมเจอกับลูตันทาวน์ครับนะซึ่งก็แทบจะตีการันตีว่าสามคะแนนมีโอกาสสูงมากนะครับเพราะว่าซิตี้เองเนี่ยก็ช่วงช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้พวกเขาไม่ค่อยพลาดนะครับซึ่งถ้าอย่างที่ผมคาดการณ์ก็คือจะทำให้ก่อนเกมเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับจะร่วงจากจ่าฝูงละจะเป็นซิตี้ทะยานเป็นจ่าฝูงแทนแล้วนะครับและอาร์เซนอลเนี่ยเล่นในวันอาทิตย์หลังทางด้านลิเวอร์พูลอีกต่างหากนะครับลิเวอร์พูลจะเล่นก่อนในช่วงเวลาสองทุ่มผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะตบทางด้านคริสตัลพาเลซได้นะครับน่าจะน่าจะได้สามคะแนนนะครับผมหวังว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าอย่างนั้นแล้วกันนะแต่หวังว่าไม่อยากให้เขาได้สามคะแนนหรอกนะอยากเสมอไปแล้วกันนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าลิเวอร์พูลมีดีพอนะครับโดยเฉพาะยิ่งแพ้ทางด้านทางด้าน ฟุตบอลยุโรปมาเนี่ยยูโรปาลีกโดนอัดมา สามศูนย์ เนี่ยผมว่าเกมนี้เล่นในบ้านด้วยในแอนฟิลด์ด้วยเนี่ยต้องการเรียกศรัทธาแฟนบอลอยู่แล้วนะครับน่าจะอัดทั้งนั้นคริสตัลพาเลซเละเป็นขี้แน่นะครับเละเป็นโจ๊กแน่นะครับผมเชื่อว่าแบบนั้นนะมันก็เลยทำให้ความกดดันเนี่ยจะกลับมาอยู่ที่เราสี่ทุ่มครึ่งนะฮะเราเล่นในวันอาทิตย์เนี่ยหลังเพื่อนเลยนะครับในสามทีมเนี่ยมันมันมันจะถ้าสมมติเขาชนะชนะกันมาเนี่ยแปลว่ามึงห้ามแพ้แล้วนะครับเสมอก็ไม่ได้นะครับนะก็ต้องชนะด้วยเหมือนกันความกดดันจะค่อนข้างมีพอสมควรนะก็ต้องมาลุ้นมาดูกันว่าเด็กชุดนี้เนี่ยจะแบกรับความกดดันไหวหรือเปล่าจะเติบโตมาแล้วหรือยังนะครับหลังจากที่ต้องบอกว่าในช่วงซีซั่นที่แล้วเนี่ยห่วงช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยอาร์เซนอลเริ่มมีอาการตุปัดตุเป๋นะครับก็หวังว่าวันนี้จะไม่ตุปัดตุเป๋นะครับวันนี้น่าจะเติบโตน่าจะเรียกว่าเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเมื่อซีซั่นที่แล้วนั่นเองนะครับก็เชื่อว่านะฮะทั้งสามทีมจะชนะในสุดสัปดาห์นี้และอาร์เซนอลจะยังคงเป็นจ่าฝูงนั่นเองครับในความเห็นผมนะคุณเห็นอย่างไรนะครับคิดว่าอาร์เซนอลจะสามารถเอาตัวรอดนะครับชนะในสุดสัปดาห์นี้ได้หรือเปล่าผ่านแอสตันวิลล่าได้ไหมสกอร์จะเป็นเท่าไหร่คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าหวังว่าหลังเกมจะมากันด้วยรอยยิ้มหวังว่าหลังเกมผมจะมีความสุขไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ